ครับมาพบกันอีกแล้วกับ Minecraft ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ บิวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาเล่นกันต่อ กับการเอาชีวิตรอด ในโลกอันป่าดงไพรที่ผมเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ และก็ครั้งที่สอง ผมได้พาแจ้ได้ขยายพื้นที่แล้วก็มีแอปเปิลนะครับ อันเดียวแค่นั้นแหละ อันเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆเฉยๆ แล้วก็จะไปกี่ อืม คือเราเราต้อง ถามให้ดีก่อน คือทำนานะครับ ภารกิจนี้คือ การทำนา นะหนึ่ง แหลกที่ไม่เคยจะแหลกมา แหลก แหลกโคตรเลย เมล็ดพันธุ์เรามีเอ่อสองอันเอง ไม่ใช่ละเพราะผมตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลา ถ่าย ไปเรื่อย มีเวลา จบ <laughs> แจ้มองไรแจ้ แจ้มองไร โอ้แน่แน่แน่มีการพยักหัวนะ แจ้หรอกโอ้โห แจ้ฉลาดว่ะ ภาคนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันดูเสมือนจริงนะครับ หรือไม่เสมือนจริง ก็โอเค เฮ้ ยา เออ เราก็ต้องหาเมล็ดนะครับ ภาคนี้น่าจะหาเมล็ดง่ายนะ อืม แต่มัน เออ มันก็ไม่ค่อยหาง่ายแล้ว อืม ถอย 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 ถอยแหลก ถอยแหลก โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาคนี้ทำไมมันวิ่งช้า อยากให้มันเร็วๆบ้าง นะครับ แล้วก็ต้องไปเก็บอ้อยก่อน วิ่งช้า แล้วก็ โอ้ จะอ้อมยังไงอะ ปลูกอ้อยไว้เยอะๆนะครับ เราจะเอาไปทำกระดาษ ทำตู้หนังสือ หาเพชรเก็บเอนชาร์ตไปตะลุยดันเจียน ทำอะไรอีกเยอะนะครับ วิดีโอนี้ เอ่อ อัดอีกเยอะ แล้วก็ <laughs> อัพโหลดอีกเยอะ โอ้โห นานเหลือเกิน ภารกิจของเราคือทำที่ enchant ดับ enchant ไปตะลุย เอ่อ นรกกันนะครับ อ่า ตอนนี้อย่างหนึ่งคือต้องนะ มันปลูกที่ทะเลทรายได้ อืม โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยวแจ้ออก แจ้อย่าออกนะแจ้ โอเค แล้วก็พอแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ